ทั้งหมด4ชั้น การเดินชมของเราก็จะเริ่มชมตั้งแต่ชั้นที่4แล้วก็ไล่ลงมา
ชั้นสี่ได้ลงมา
การค่ะไล่ลงมาจนถึงชั้นที่1การเดินชมจะมีลูกศรตรงพื้นเราก็สามารถเดินตามลูกศรได้เลยเราจะไม่หลงเพราะว่าของเราจะไม่เดินย้อนกลับ
อ๋อ
ตรงนี้กำแพงที่เราเห็นจะเรียกว่ากำแพงแก้วจารึกรายนามผู้เสียสละชีวิตเริ่มตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่1จนถึงเหตุการณ์3จังหวัดชายแดนภาคใต้ปัจจุบันนี้
ถ้าพี่เขาไม่บอกก็จะไม่รู้ไงฮะ
อืม ตอนนั้นมาไม่มีใครแนะนำเลย
อ่า
ตรงนี้จะเป็นฉบับพระองค์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ของเราจะขอพระราชทานยืมมาจัดแสดง ค่ะ สามารถถ่ายรูปได้หมดเลยนะคะ
อืม
หนูถ่ายรูปได้ไหม ตรงนี้ก็จะเป็นพระคาถาจอมทัพไทยถ้าของจริงทำจากทองคำบริสุทธิ์หนัก50 บาท แต่ของเราก็จะเป็นจำลองขึ้นมา
เอาไปดู
พระคาถาจอมทัพเป็นไงเนี่ย
ค่ะที่ใช้แตะบ่ายตอนคุณที่เรียน
อ๋อ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณ ที่กองทัพเรือจะสร้างถวายส่วนตรงนี้ก็เป็นพระมหาธาตุเจดีย์จะเป็นเจดีย์นพเมธานีดลแล้วก็นภพินิจสิริจะอยู่ตรงทางขึ้นดอยอินทนนท์นะคะที่จังหวัดเชียงใหม่
อ๋อ
อินทนนท์
ตรงนี้ก็จะเป็นพระราชอาสน์ที่กองทัพบกจะสร้างถวาย โต๊ะนี้ที่เราเห็นก็จะเป็นโต๊ะที่ในหลวงทรงลงพระปรมาภิไธยทรงวางศิลาฤกษ์เปิดอนุสรณ์สถานแห่งชาตินะคะก็อันนี้ก็คือตามรูปภาพในนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นศิลาฤกษ์ อีกแผ่นหนึ่งนะคะถ้าอีกแผ่นหนึ่งก็จะอยู่ใน ใต้ฐานนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นบันไดหรือจะขึ้นลิฟต์เอาบันไดก็ได้
ขึ้นลิฟต์
อ่ะ
ลิฟต์เร็วกว่านะ
ลิฟต์เร็วกว่าหนูบันไดเหรอลูก ถ้าบันไดหนูขึ้นสุดทางเลยนะเดี๋ยวจะเจอกันเดี๋ยวพี่รอ ที่
ตามทางจะไม่มีอะไร ตอนนี้
ตรงบันไดยังไม่มีอะไรค่ะ
อ๋อ อุ้ย
เราจะค่อยๆลงมานะลูก